สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพี่มีน้องใหม่ชื่อคนนี้ค่ะเฟมี่
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเฟมี่ครับลูก
น่ารักดีค่ะ ส่วนนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้าเรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในจะมีชุด ราตรีหรือไม่ก็ชุดทิงเกอร์เบลหรือไม่ก็ชุดโซเฟียหรือไม่ก็รองเท้าโซเฟียแต่รองเท้าอย่างอื่นไม่มีค่ะอ่ะเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงคะ ชุดแรกชุดโซเฟียค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ส่วนข้างหน้านะคะ จะมีมงกุฎแถมมาอีกด้วยนะคะ แล้วนี่ จะมีสร้อยของเขา แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มงกุฎของข้างหลังก็จะมีสายให้รัดหูเพื่อการหล่นค่ะ นี่กันค่ะ อ่าเรามาดูชุดต่อไปกันนะคะ มา แสดงให้โชว์ว่าชุดต่อไปเป็นชุด เสื้อ ค่ะทิงเกอร์เบลจะเป็นแบบนี้ อ่า มีที่กระทำพิเศษ ก็ส่วนปีกจะมีปีกแล้วก็ข้างหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า จะมีรูปให้ดูว่าเป็นตัวอะไร และเดี๋ยวมาตอบคำถามกันที่หลังนะคะช่วยดูด้วยค่ะ
มีคำถามด้วยเหรอลูก คำถามอะไรคะ
เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันนะคะ ชุดราตรีค่ะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหลังก็จะมีนี่ด้วยค่ะ
หนูเลือกเองหมดเลยเหรอลูก
โชว์
หืม
ค่ะ แล้วก็ส่วนจะมีสร้อยแล้วข้างข้างหน้ามีลายดอกไม้
มันคือชุดแต่งงานค่ะลูกอันเนี้ย
ชุดแต่งงาน แล้วก็มีจ้ะ
แล้ววันนี้ใส่ชุดอะไรดีคะ
มีสายให้รัดหูด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ใส่ชุดอะไรให้เฟมี่คะลูก
จบ
อัน
ส่วนนี้ก็จะมีรองเท้าโซเฟียนะคะ เป็นแบบนี้
อืม รองเท้าทิงเกอร์เบลมีไหมคะ
รองเท้าที่ไม่มีค่ะ นอกนั้นเหลือแต่ตู้เปล่านะคะ เรามาดูกันเถอะว่าเลเก็บยังไงมั่งนะจ๊ะ ก่อนแรกเก็บชุดแต่งงาน
เอาใส่ชุดให้เขาหน่อยสิลูกใส่ชุดให้เฟมี่หน่อยเอาชุดไหนใส่วันนี้
อืม ถอดเสื้อจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถใส่ให้เขาได้ประมาณสิบร้อยกูนับนะคะ นะ ก็ถ่ายรูปมาเราจะดูชุดแต่งงานนะคะว่าใส่ยังไงนะคะ ลองดูนะคะว่าชอบไหม
มันใส่ยากนะลูก
ค่ะ เราชุดแต่งงานนะคะ
ไหนดูสิครับ